ไปประชุมไปยกมือจับมือกับมันวันก่อนไม่เห็นเหรอ ไอ้สสประชาชนไปเต้นบนเวทีเต้นตะกระโปกแหว่งเลยไอ้เหี้ย ไอ้โลมอ่ะ ไอ้สัตว์ซื้อธงไทยเต้นกระโปกแหว่งเลยไอ้เหี้ยมีความสุขเหลือเกินไอ้สัตว์
อืม
เป็นไงไปประชุมอาเซียนโอ้โหส่งไอ้เหี้ยนี่ไป มีความสุขชิบหาย
อืม
ไหนวะไหนว่าเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้ไอ้เหี้ยแต่ไปเต้นในดื้อเต้นกระเด้าหน้ากระเด้าหลัง
อืม
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้นึกถึงไม่ได้นึกสถานภาพไม่นึกถึงจังหวะจากคนว่าวันนี้ประเทศไทยคนก็จะดูมึงเป็นตัวแทนประเทศไงเปล่าไอ้สัตว์ไปยืนบนเวทีเต้นเป็นลิงเป็นข้างไอ้เหี้ย โอ้ ใครเห็นบ้างเห็นไหมคุณเห็นไหมบนเวทีเห็นไหม
ก็ดูอยู่ครับแต่ว่าผมสมเพชมากกว่า
แต่ทีเวลากับ
การกระทำ
เรื่องในประเทศโอ้โหขวางทุกอย่างไอ้สัตว์ มึงเอาจังหวะโอกาสนะไปผานเงินกันเท่าไหร่แล้วก็เต้นกันโอ้โหมีความสุขไอ้เหี้ย นี่เขาเรียกว่าวุฒิภาวะมึงไม่ได้ ชั่วโมงนี้มึงต้องชั่วโมงเต้นลำกินกันเหรอไอ้สัตว์
อืม
โอ้โหนี่ไงให้คนไทยเขาเห็น
ครับ
แล้ววันนี้จะมาโอ้อย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหแต่เป็นตีฝีปากกันอย่างงู้นรักประเทศกันจนน้ำลายไหลไอ้เหี้ย นึกถึงคนที่เขาอยู่แนวหลังนึกถึงประชาชนเขาเนี่ย เวลาเขาส่งกำลังใจให้ทหารหารทหารกล้า เสียน้ำตากันไปเป็นถังเป็นปีไปอย่าร้องห่มร้องไห้เขาเสียขาไปเสียชีวิตไปจัดงานศพไปแต่แม่งแป๊บเดียวแม่งลืมหมด
ครับ
ไปพูดเจรจาก็ไม่กล้าพูดอะไรเงียบนั่งแม่งไอ้เหี้ยยังเป็นเตมีบ้าเอาแล้วไปทำส้นตีนอะไรอ่ะไปแล้วไม่มาพูดอะไรให้มันชัดเจน
คือดูท่าทางแล้วมันมีแต่จะเสียแหละพี่ชัดมันไม่น่าจะได้คืนด้วยในการเจรจาแต่ละครั้งเนี่ยฮะ
ก็บอกแล้วผมเห็นด้วยนะ ที่ออกกฎเลยป้างมาแล้วมึงเข้ามากูก็กวาดใครเข้ามากูจับ เป็นกฎหมายไทยทั้งนั้นว่ามึงบุกรุก จำไม่ได้เหรอวีระสมความคิดเป็นไงบุกเข้าไปไปโดนอยู่เปซอถ้าเกือบปีเป็นปีเป็นไงนะ
อืม ครับ
มันล็อกเข้าไปนะเขาเรียกว่าแม่งล็อกเลยอ่ะ แล้ววันนี้จะปล่อยให้มันมาเหย่งเหย่งถือไม้ไล่ตีทหารไล่ตีตำรวจอ่ะ ตำรวจหน่วยหน้าของเราโดนตีนะหัวล้างข้างแตกหมด
อือฮึ
พระของมันนั่นใช่พระเหรอไอ้แพะไอ้เหี้ย ทหารใส่ไอ้นุ่งจีวรมาวิ่งตัวปิวเลยไอ้สัตว์กระโปกแกว่งไปแกว่งมา ไอ้เหี้ยน่าเอาหนังกระติกยิงกระโปกแม่งไอ้เหี้ย พระเหี้ยอะไรใส่กางเกงข้างใน ไอ้สัตว์ วิ่งไปเอ้าแม่งใส่กางเกงนี่หว่า มีแต่ขายาวด้วยไอ้เหี้ย นี่ไม่ใช่พระแล้วแม่งแพะ เห็นไหมล่ะ ผมเนี่ยต้องพูดเอาความจริงเอาถามว่าคนดูคนฟังมาพวกเราเนี่ยทำไมผมพูดความจริงง่ายๆผมเขาฟังเขารู้เลยบางคนนั่งขำผมด่า
ครับ
ก็ผมพูดเรื่องจริงอะ อย่างวันนี้ใครเป็นรัฐมนตรีเอ้างวดที่แล้วมันเป็นไม่ได้อะ เอาแล้วงวดนี้ทำไมมันผ่านได้อะ เฮ้ยแม่งยังไงเนี่ยกูเกิดในประเทศไทยหรือเปล่า ช่วงเวลาไม่กี่เดือนไอ้นี่เป็นได้เอาความที่แล้วไม่เป็นบอกเดี๋ยวมันจะผิดเพราะว่ามันจะอยู่ในจริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ แล้ววันนี้มันประจักษ์กันแล้วเห็นหมดแล้วเนี่ยแล้วมันเหมือนกัน
ครับ
มันลักกระปิดลักกระเปิดกันอย่างนี้ได้ยังไงแต่ไอคนที่มีคดีปปชอยู่ตอนเนี้ยหนักๆไม่ออกสักทีมันเป็นไงเอ้ยเมื่อไหร่มึงจะมาสักทีเอ้ยเมื่อไหร่มึงจะตัดสินสักทีเอ้ยเมื่อไหร่อย่างนี้แต่พอถึงรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยมาอ้าวตัดสินเรียบร้อยแล้ว90 81 62เป็นหวยไปแล้ว นี่ไงฮะ
อีกประเด็นหนึ่งพี่ชัดตอนเนี้ย กำลังที่จะมาขอตำแหน่งประธานสภากันแล้วนะซึ่งอนุทินก็ออกมาปฏิเสธว่าเป็นความเห็นส่วนตัวแต่ผมดูแล้วมันก็น่าจะเป็นลูกกะโลนะแต่งกลให้กันมาลำนะครับแต่งคำพูดไว้ให้กันมาพูดในสภาผู้แทนราษฎรกำลังจะขอประธานสภาจากท่านวันนอร์และตอนนี้
ไม่ ผมจะบอกให้ฮะ ถ้ามึงจะทำจะเปลี่ยนก็รีบเปลี่ยนเลยเอาเลยเพราะมันใช้เวลาอีกเอาเลย อย่าไปยืนกักทำเป็นพระเอกไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่พระเอกหรอก เขาก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้เดี๋ยวมึงก็ต้องเอาประเด็นนี้มาไอ้นี่ก็นั่งพูดว่าเราต้องอันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นเราอยู่แค่4 เดือนวันนี้ผมก็ฟังข่าวอยู่ เขาก็พยายามเน้นเราอยู่แค่4 เดือนไม่จำเป็นละมั้งต้องเปลี่ยนตัวประธานสภา มันจะเลือกใหม่เรื่องอะไรคืออันนี้ไม่รู้อันนี้ก็เรียกสิทธิ์ของกูว่ามึงเป็นรัฐบาล
คือประธานสภาเนี่ยมันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
อ้าว
ท่านก็เป็นกลางของท่านนะ
ไม่
ครับ
ก็มันจะไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ว่าประธานสภาชุดนี้มันมาจากพรรคซีกของฝ่ายรัฐบาลชุดที่แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องมาแต่งละครหรอก ไม่ต้องมานั่งทำโครงฉันกาบกรหรอกมึงจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแม่แต่เป็น แสดงท่าทีสงวนท่าทีมวยจดจดจ้องจ้อง ปะโถเขาก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวพอเข้าสภาเสนอวาระใหม่ก็ต้องเปลี่ยน ดูที่ว่าจิตใต้สำนึกหรือสามัญสำนึกแค่4
ครับ
เดือนมึงบอกว่าจะไปจะยุบสภามึงจะเปลี่ยนเพื่ออะไรล่ะ ก็4 เดือนแค่แป๊บเดียวก็จบแล้ว จะมานั่งสาวกันอีกมาเลือกกันอีก2 วัน
จะอภิปรายกลับเขาบอกอย่างนี้
เอาจะอภิปรายกลับได้ไงคุณเป็นรัฐบาล เขามีวาระอยู่ก็มีสิทธิ์จะอภิปรายกับรัฐบาลใหม่ คุณบอกยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่นี่แล้วก็แต่คุณก็บอกนะแล้วคุณจะไปกลัวอะไรในเมื่อคุณมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ชื่อนี้มันบอกแล้วมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ก็นี่ไงประจักษ์เขาก็ถึงอยากจะประจักษ์นี่ไง คุณจะกลัวอะไรล่ะ
คือเขาอภิปรายเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะ อภิปรายคุณสมบัติของรัฐมนตรีที่คุณตั้งขึ้นมา
ใช่ <coughs>
เขาไม่ได้อภิปรายเรื่องการงานที่คุณจะทำในอนาคตเพราะว่าคุณยังไม่ได้ทำงาน เขาเห็นจุดอ่อนจุดที่คุณทำขึ้นมาเนี่ยก็คือคุณเสนอชื่อคนที่มีปัญหาเข้าไป รับตำแหน่งรัฐมนตรี
คุณลองคิดดู
นี่คือจุดที่เขาจะอภิปรายเขาบอกให้ชัดนะ
คุณลองคิดดู ไอตัวพ่อเป็น ไอตัวพ่อเป็นไม่ได้ เสือกส่งลูกมาแล้วประสบการณ์ไม่มีเอาลูกลงมาเป็น ถ้ามึงทำกันอยู่อย่างนี้ประเทศก็ชิบหายหมดดิวะ มึงมาการไว้โคตรง่าวกันอยู่กันอย่างนี้ก็ตายห่าดิวะไม่ได้เลยลงเล่นการเมืองไม่ได้รู้ส้นตีนไม่ได้รู้สี่รู้แปดพอตัวมึงไม่ได้ไม่ถูกต้องตัวมึงผิดจริยธรรมไม่ถูกต้องกูก็เปลี่ยนเอาลูกมา ลูกมาก็ไอ้เป๋อไอ้ป่องที่ไหนไม่เคยบริหารที่อะไรก็เอามานั่ง แล้วประเทศมันจะเจริญได้ยังไง
อืม
ไอ้เหี้ยแล้วอย่างนี้แม่งไม่ยิ่งกับเต้าหู้ยี้เลยนี่แม่งไม่ใช่แล้ว มันผิดฝาปิดตัวแล้วแม่งก็บอกผิดหมดแล้ว ประเทศมันจะเดินยังไงมันจะเจริญได้ไงเอาคนไม่รู้เรื่องมานั่งไม่รู้สี่รู้แปด
อืม
ส่วนไอ้พรรคที่บอกแม่งเก่งๆก็ไม่กล้าบริหารเพราะไอ้เหี้ยกูบริหารไม่เป็นกูเลยต้องยกคะแนนให้เขา
เออ
กูก็เลยไปบริหารกล้วยของกู แดกกล้วยอมกล้วยของกูดีกว่า
อืม
ยิ่งนักการเมืองสาวๆเนี่ยที่คอยออกชะแวบชะแวบนั่นก็ไปอมกล้วยแดกแล้ว ตอนนี้ก็นั่งแดกกล้วยแล้วก็เยินยอไปกับพวกเดียวกันเพราะนั่งนับกล้วยแดกกัน
อืม
ประชาชนก็ตาดำๆก็รอความหวังจากรัฐบาลเพราะจะมีความหวังจากรัฐบาลนี้อ้าวโดนดอกไปอีกแล้วโดนหลุดตำแหน่งกันหลุดกันทั้งยวงอีกแล้ว
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกอะไรโจราธิปไตยถูกปล้นประจำเลยเฮีย ไล่ตั้งแต่49มาก็โดนปล้นโดยรัฐประหาร
อืม
ไล่มาไหนตั้งแต่รัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็โดนปล้นโดยประยุทธ์
อืม เข้าทำนองเดียว
มาอีกอย่างนี้ แต่อันนี้เขาเรียกปล้นเงียบ
มันเข้าทำนองที่เขาว่านะพี่ชัด
อันนี้ใช้องค์กรอิสระใช้องค์กรอิสระมาปล้นแพทองธาร
ก็คือประชา เออ
เป็นไงเพราะไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ประชาชน
คำนี้โคตรชอบเลยเฮียพูดกันจัง ไอ้สัตว์
ประชาชนเป็นคนเลือกมานะฮะ แต่ไม่กี่คนเนี่ยเป็นคนปลด มันไม่น่าเชื่อว่ารัฐบาลที่ประชาชนเลือกมาแท้ๆนี่ครับ มาโดนสอยอยู่ทุก2 ปีปีกว่าๆบางคนนี่5-6 เดือนโดนสอยแล้ว นะฮะ คืออำนาจของประชาชนไปอยู่ที่ไหนพี่ชัด
อ้าว อำนาจของประชาชนอ่ะ
มันมีอำนาจเฉพาะไอ้พวกนี้เราองค์กรอิสระนี่เหรอ
อำนาจของประชาชนตอนนี้ก็เปรียบเสมือนอยู่ใต้อุ้งตีนองค์กรอิสระแหละ พออำนาจประชาชนเลือกมาก็เสร็จองค์กรอิสระส่งเลือกไปปั๊บนักร้องอันไหนอยู่ค่ายเดียวกันกูรับแต่ถ้าอยู่คนละค่ายกูไม่รับ
ตีตกเลย
ตีตกอย่างเดียวเป็นไงอ่ะ เฮ้ยนี่กูเกิดอยู่ประเทศไหนเนี่ย
ครับ
ไอสัตว์อย่างนี้เขาไม่ใช่สองมาตรฐานเขาเรียกไม่มีมาตรฐาน
อืม
เขาเลือกข้างเลย
Groups that we're dealing with now.
ไอ้กูเป็นประชาชนชั้นสองบอกว่าเนี่ย ของประเทศนี้หรือเปล่าว่าไม่เคยได้รับอะไรเลย
อืม
มีรัฐบาลนายกแพทองธารอุตส่าห์ไม่เอาให้เป็นประชาชนชั้นสองให้เงินดิจิตอลคนละหมื่นได้เท่าเทียมกัน
เดี๋ยว
นี่กลับมาต้องเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำอีกให้คนละครึ่งอีกแล้ว
อืม อืม
มันย้อนกลับมามันย้อนแย้งอ่ะ อ้าวพอรัฐบาลนายกแพทองธารจะบอกว่าให้คนละหมื่นให้ออกนี่โอกาสอย่างนี้รถไฟฟ้าเหลือ20 บาททุกสายมึงสวนทางกันเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาทำได้ไงทำได้ไงก็ไอสัตว์เขาทำได้แล้วพอมาถึงตอนนี้บอกเราก็ต้องทำ40
ครับ
บาทเอ้า